เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่เกม Undying นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวชีวิตรอดจากโลกล่มสลายอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสองแม่ลูกนะครับ อันริงกับโคบี้นะครับ ซึ่งพวกเขาจะอพยพไปที่สถานที่แบบปลอดภัยนะครับ แต่จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุนั้นทำให้พวกเขาสองคนได้กลับมายังเมืองเก่าที่เขาอยู่นะครับ โอเค เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะครับ แล้วก็มันจะมีโหมด 2 โหมดแล้วก็คือ Survival กับโหมด Story ตอนแรกผมกะว่าจะเล่น Story นะเอ้ยเล่น Survival แต่ผมยังติดอยู่ที่ Story ที่ผมยังเล่นไม่ได้นะครับ คือมันตรงนี้คือเราต้องเล่นเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้จะมี 3 โหมดด้วยกัน โหมด Hard กับโหมด Easy นะครับ แล้วก็โหมด Normal นะครับ ธรรมดาไปเลยแล้วกัน <laughs> โอเค นี่จะเป็น skill ซึ่งนี่ skill อันนี้ในสาย craft นะครับ กับมีสาย Survival กับ combo เหรอ เราเป็นสาย Survival ดีกว่านะครับ เออใช่ใช่ต้องเอาชีวิตรอดนะครับ ถ้า craft ของก็ดีนะผมว่า craft ทีได้เยอะๆเหรอ โอเคครับ โอเคครับ เข้าสู่หน้า gameplay เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านที่เราเพิ่งกลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็คือเมื่อกี้เราจะไปที่ศูนย์หลบภัยนะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องมาหาชิ้นส่วนของนะครับ นี่หาของที่เราจะเอาชีวิตรอดกันเลย งัดแย้หมดครับ อันไหนเรางัดได้เอาให้หมดโอเคนี้จะเป็นขนมกับน้ำโอเค เก็บเพราะไอ้พวกนี้มันต้องใช้ชีวิต แล้วก็ใน map มันมีบอกด้วยนะว่าเราจะเก็บอะไรได้ ไหนที่เรายังไม่ได้เก็บ อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อเป็น DLC นะฮาโลวีนเค้กเหรอ โอเคเก็บมา นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ที่ครับ โอ้กุ๊กเอ้ยที่ทำอาหารนี่เองโอเคครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ทำนะ เรายังไม่มีทรัพยากรในการทำอันนี้น้ำ อันนี้น่าเป็นที่กรองน้ำเหรอ เออ น้ำล้างมือนู่นนี่นั่นครับ เศษเหล็ก นี่กล่องเก็บของเคฟเศษเหล็กเราเก็บไปก่อนแล้วกัน ไอ้พวกของกินเราจะเพิ่งเอาไปเยอะครับต้องไปเยอะไปเยอะ <laughs> อย่าเอาไปเยอะโอเค อันนี้เขาบอกเปิด backpack โอเคเปิดละ เปิดกระเป๋าอันนี้โอ้นี่มีไฟฟ้าด้วย แต่ตอนนี้เรายังไม่มีไฟฟ้าใช้นะ เราก็ทนอยู่แบบมืดๆไปก่อน อันนี้เป็นโต๊ะ craft นะครับ แต่รู้สึกว่าโต๊ะ craft มันจะพัง <laughs> ได้เศษเหล็กอันนี้เราต้องซ่อมนะครับ โต๊ะ trap ใช้ไม้กับ scrap นะครับเศษเหล็กโอเค อันนี้เป็นโต๊ะ craft ของก่อนนะครับ เอาละครับ ไปตอนเลยนี่ครับเอ้ย อะไรวะ นั่งโอ้พาเขานั่ง <laughs> คุณลืมไปเกมตัวนี้มันไม่มีตัวไอ้วิ่งนะครับ มีแต่ตัวนั่งอย่างเดียว นะครับ ย่อนั่งนะครับ ใช่นะโอเค ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นจุด save นะ ใช่จริงด้วยครับ เข้ามาขอ save เลยแล้วกันครับภาวนาขอพรให้ผมได้ <laughs> ได้ที่อยู่ดีๆนะครับโอเคฝั่งนี้ อันนี้จำไม่ผิดเป็นตัวพยาบาล คือไอ้เกมตัวนี้คือผมเคยเล่นไว้แล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่ผมไม่เล่นแบบเนื้อเรื่องหรือเล่นจบอะไรอย่างเงี้ยคือผมเล่นเป็น gameplay ไว้เฉยนะครับ ก็ตอนนั้นก็นานแล้วแหละนะครับนานแบบนานโค จนผมแทบจะลืมนะ โอเคนี้เป็นจดหมายนะครับเป็นกระดาษเขียนโน้ต โอ้โหปี1982ที่นอนนอนได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นแอร์ โอเคเรายังไม่นอนตอนนี้ครับภารกิจยังไม่หมด รู้สึกว่าตัวเราจะโดนกัดจากซอมบี้นะครับผมว่า เราจะเป็นเหมือนรีออนหรือไง <laughs> ได้รับเชื้อนะครับแล้วก็แบบไม่กลายร่างเป็นซอมบี้นะครับแต่จะกลายแบบเป็น คนเหนือธรรมชาติไปอ่ะ <laughs> โอเคเหลือตรงนี้อีก อะไรได้ scrap ไปแล้วครับ select ไป ลงไปข้างล่างครับ มันกินเราเสร็จเขาบอกคนของในบ้านให้หมดครับ เราต้องออกไปจากที่บ้านนี้เราต้องไปหาของ โอเคออกไปหาของ ค้นหาครี ค้นหาไอ้ lockpick ครับ supply ที่เอามาเปิดได้หลังบ้านตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวไอ้ตู้เย็นผมว่ามันน่าจะไปแช่ของนะแต่รู้สึกว่าไฟฟ้ามันจะไม่มี <laughs> เราก็ไม่ต้องแช่นะครับ จะมาใส่ไว้มันก็เสียดี โอเคเสร็จเลยกับไอ้พวกไม้นี่เก็บก่อนมันจะเปลืองเอาไปแค่น้ำกับขนมพอครับพอประทังชีวิต นะครับ <laughs> อยู่รอดเป็นวันก็พอแล้ว โอเคข้างนอกเราก็มีที่ค้นเหมือนเดิมนี่ครับ กองขยะด้วยนั่นค้นให้หมดครับ scrap อีกแล้ว มาตรงไหนไปได้ อันนี้ใช้ crowbar งัดครับ ชแลงนั่นเอง แต่ตรงนี้เลยไม่มีครับ ชแลงนี้น่าจะหาได้จากไอตัวคราฟเมื่อกี้แหละนะครับแต่เรายังไม่มีอุปกรณ์ซ่อม ต้องไปหาพวกเศษเหล็กแล้วก็ เอาไม้นะมาซ่อม เฮ้ยแต่มันดีนะมัน ถ้าเรา หาของเนี้ยมันก็จะขึ้นบอกเลยว่าตรงไหนที่สามารถค้นได้นะครับเราไม่ต้องเดินเตะๆให้แบบ วุ่นวี่วุ่นวายนะคือเดินไป ใกล้ๆจุดที่จะค้นแล้วมันก็ขึ้นให้แล้วครับ วิธีผ้าก๊อซกับไม้โอเค เอ้ยเดี๋ยวไอ้พุ่งผ่านเมื่อกี้นี่ไอ้บ่อน้ำพุนี่คือใช้ตักน้ำครับโอเค ตอนนี้เราเพิ่งได้ขวดน้ำมาหนึ่งอันขวดน้ำเปล่าครับเราจะตักแล้วก็ไปกองอีกที โอเคน่าไปกองที่บ้านด้วยแหละ <laughs> ไม่รู้ว่ากองไงเราลืม แล้วก็ในรถครับนี่มีน้ำมัน2ถังครับเก็บไปหมดอะไรที่ฟาร์มได้เราฟาร์มไปหมดครับ ตรงนี้มีด้วยนะ เดี๋ยวไอ้รถตอนออกมารู้สึกผมจะไม่ได้ฟาร์มแล้วโอเคเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวค่อยไปครับ ไม่เงียบเจอแล้ว lockpick เศษถังพวกนี้อันตรายนะครับเวลาออกข้างนอกอ่ะมันจะเป็นเครื่องส่งเสียงแบบชั้นดีเลยครับ <laughs> เตะทีนี่ซอมบี้มาเป็นฝูง ครับถ้าเอาชีวิตรอดได้ก็รอดไป โอเคครับกลับไปเปิดตัวหลังบ้านได้แล้วนะ เดี๋ยวข้อแรกก่อนจะกลับเดี๋ยวผมค้นของนี้ก่อน มันต้องมีของดีๆให้เรานะครับ เดี๋ยวเพิ่งกลับ <laughs> ฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวมีคนในบ้านเหรอ นี่ครับ ฮัลโหลทำอะไรเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเหรอ โอ้น่าเป็น quest นะ อารัมบอย อ๋อฉันต้องการน้ำเหรอ ขอบคุณ สรุปตูให้น้ำไหมเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นวันเกิดนะครับ ภาพวันเกิดโปสเตอร์โปสการ์ด โอ้ยนี่ไงนี่ไงเอาน้ำให้เขาได้ด้วย ถ้าให้น้ำแล้วได้อะไรครับ ขอบคุณ ถ้ามีอะไรก็บอกได้เดี๋ยวจะช่วยโอเคครับ โอ้ คือไอ้บรรยากาศตัว <laughs> เพลงโคตรแบบซึ้งอ่ะ โอเคได้ของตอบแทนนะครับเฮ้ยเมล็ดพืช ได้ตัวเมล็ดมะเขือเทศนะครับเฮ้ยแต่ดีนะจริงคือให้ของเขาแล้วโลโก้ได้ของคืนด้วยเฮ้ยแบบเขาแบ่งปันนะ เอาอะไรครับเราได้ของรู้สึกว่าถ้าเราคุยกับ NPC หรือนู่นนี่นั่นจะมี quest ให้เราทำถ้าเราทำได้นะ <laughs> โอเค รู้สึกว่าเราต้องไปปลูกทีหนึ่งใช่ปะ มันก็ใช่สิเมล็ดพันธุ์บ้าอะไรจะเอาไปกิน <laughs> โอเคตรงนี้หมดยัง อ้าวยังครับตรงนี้เอ้ยตรงนี้ใช้ crowbar งัด ตรงถังตรงนี้ครับ งัดแง้มาเลย จำไว้ว่าเราจะใช้ crowbar งัดถังตรงนี้กับ ไอ้ตรงหน้าบ้านเราผมถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถขับได้ <laughs> ต้องรออีกก่อน รู้สึกน้ำตอนนี้ผมจะเหลือไหมเนี่ย น้ำเหลือ2โอ้ยคือเอาน้ำแบบ คือเขากินน้ำแล้วเขาก็คืนขวดมาให้นะก็นึกว่าให้เขาไปหมดเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกรอกน้ำด้วยแล้วกันครับ โอเค สั่งมาทั้งทีครับ ขวด จัดไปครับ let's go กลับบ้านไปไขประตูหลังบ้านกันว่ามีอะไรนะ นี่ไงครับไอ้รถคันนี้ที่ผมยังไม่ได้ค้น เอ้า อะไรวะไอเทมเต็มเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่มีอะไรผิดพลาด เอาละครับเดี๋ยวเราค่อยไปแงะ ไอ้ <laughs> ประตูหลังบ้านเดี๋ยวเก็บของก่อน น้ำมันตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะผมว่าไอ้ผ้าก๊อซ เมล็ดพืชด้วยนะพวกเศษเหล็ก น้ำเอ้ยเดี๋ยวน้ำมันเอาไป น้ำผมว่าน่าจะเอาไปต้มนะ ไปต้มที่นี้ตรงนี้ครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย รูปแท็บอัปเดตเดี๋ยว อัปเดตนี่ต้มน้ำครับ ต้มได้เลยปะ ยังไงอ๋อหรือ มันต้องอัปเดตก่อนหรือต้องมีขวด ผมว่ามันต้องอัปเดตก่อนเนาะ โอเคไอ้ตรงนี้เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับเขาน่าจะสอนนะ โอเคมาเปิดหลังบ้านดีกว่า นี่ครับใช้เลยล็อกพลิก เฮ้ยแล้วใช้หมดปะ เฮ้ยหมดจริงครับ <laughs> โอเคใช้หมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ด้วย เราสามารถ craft ได้นะไอ้ lockpick อะ เฮ้ยได้ bandage โอเคครับ มาดูหลังบ้านกันว่ามีอะไร อะไรปะเนี่ย โอ้ my god ซอมบี้ไม่นะซอมบี้ ทำไงครับเรามีอาวุธนี้อาวุธได้มาแล้ว รู้สึกว่าเขาจะสอนไอ้นี่ครับสอนโจมตีซอมบี้นะ โอเคเรียบร้อยครับรู้สึกว่า ไอ้ตัวโคบี้จะกลัว <laughs> โคบี้กลัวอะไร เดี๋ยวเราจะช่วยเอง กด B ครับแบ็คแพ็ค ใช้อาวุธเหรอ มันมีบอกด้วยนะครับ คลิปใช้อาวุธใช้ไงกด shift เพื่อล็อก switch tab shift วันนี้ครับ shift นั่ง นี่ล็อกครับฟาดอ๋อฟาดกดค้าง แล้วฟาดได้เอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้โอ้เพิ่งโดนกัดมา นี่ เขาเรียกว่าตีแบบ แฮชแท็กครับ นี่โอเคล่วงไปครับ combo คูณ2
Thanks, Mom.
คลิปเดี๋ยวมาปลอบลูกเราก่อน <laughs> มาปลอบโคบี้ก่อนเฮ้ยมีบทให้เลือก choice ด้วยเหรอ โอเคตอนนี้แล้วกันครับเราจะพูดจากไงโอเค ปลอบก่อนนะปลอบก่อน โอเคฆ่าซอมบี้เรียบร้อยแล้วภารกิจแล้ว รู้สึกผมเจอหนังสติ๊กนะ เก็บมาครับ Unlock item string shot เหรอ ใช้ได้ปะ โอ้นี่มันเลือกด้วยนะครับ หรือว่าใส่ให้ใครโคบี้ เออว่ะ หนังสติ๊กใส่โคบี้เขาจะยิงยังไงวะ เดี๋ยว บอกให้เขาได้ปะบอกให้เขายิงได้ปะ โคบี้มานี่
Cody.
ยิงได้ปะ ยิงยังไงวะกดชิวเหรอ เออใช่ เอาเดี๋ยวต้องล็อกก่อนเหรอ กดชิปก็ได้นะ เออโอ้มี reload ด้วย
Good job, Cody.
Good job Kobe เก่งมากครับใช่เรามีตัว support อีกหนึ่งตัวครับโอเคไม่ใช่หนึ่งตัวหนึ่งคน <laughs> แล้วก็ไอ้เมล็ดพืชผมว่าน่าจะปลูกหลังบ้านแหละนะครับนี่มีกระถางแล้วก็มันต้องใช้ ไอ้เป็นที่ปลูกผักนะครับ อันนี้มันใช่แปลงปลูกผักไหม flower เดี๋ยวดอกไม้นี่ว่า อันนี้อะไรปะเนี่ย อันนี้เครื่องปั่นไฟครับ อย่าบอกนะว่าไอ้เดี๋ยวอันนี้เก็บได้เหรอ อันนี้ดูได้อันนี้ล็อกครับ อันนี้อะไรปะเนี่ยกับดักไม่เก็บได้ด้วยครับ อันนี้ มันน่าจะใช้น้ำมันน้ำมันน่าจะเอามาใช้ตรงนี้นะผมว่า มันใช้เครื่องปั่นไฟในบ้านเหรอ เอาละครับข่าวกับเรื่อง ภัยพิบัติครั้งนี้นะครับโอ้โหแล้ว เขายังไม่เล่าเรื่องอะไรเลย อ๋อมีสองแม่ลูกคุยกันนะครับ โคบี้เราต้องดูทีวีทุกเรื่องนะ
Hmm?
ปิดทีวีเถอะไม่อยากดูแล้วมัน น่าสะพรึงกลัวไปหน่อยนะครับกลับกันเถอะไม่ต้องดูแล้ว4 55อะไรวะเนี่ย
Good job, Cody.
Sunworld Sunworld เหรอ Amazing New Location เหรอ Location City อ๋อ New เมืองใหม่ครับ โอเครู้สึกว่าจะมีเมืองใหม่เข้ามา ไอเมืองเมื่อกี้ไม่ใช่ใหม่เหรอ โอเคเดี๋ยว มีของป่ะเนี่ยในตัวเรา มีกับดักกับหนังสติ๊กไอ้น้ำเนี่ยไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาไอ้นี่ทีหลัง มันต้องมีไม้ด้วยสิมันถึงจะไอ้นี้ได้ มันถึงจะเผาได้นะครับ เดี๋ยวไอ้แถบกับดักเอาไปวางไว้ไหนดีเดี๋ยวเพิ่งไปแล้วกันครับ คือเราไปแค่พวกวุฒนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวออกสำรวจข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวซึ่งจะมีเมืองใหม่เข้ามาครับเมืองใหม่เมืองใหม่ เดินไปทางไหนแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวไปหาเมืองใหม่แล้วก็ไปหาของด้วยกันเลยนะครับเผื่อจะได้ของมา นี่ world map city ครับ อ๋อไอเมืองที่เป็นข่าวเมื่อกี้ในโทรทัศน์ว่ามีผู้รอดชีวิตนะครับ <laughs> ไม่รู้อะนะ อ๋อนี่เขาบอกย่องนะครับ ย่องเพื่อไม่ให้ซอมบี้เห็น นี่ เราต้องไปแบบเงียบๆครับ ขี่กันแง่ก่อน เฮ้ยได้ถังนี้แล้ว นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวโอ้มันมีจุดบอกด้วยว่ามีซอมบี้ นี่อะไรวะเนี่ยขนอีก อ๋อถ้านั่งย่อขนของไม่ได้ยิดเค ใจเย็นซอมบี้ใจเย็นหน่อยวิ่ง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 โคบี้วิ่งเร็ววิ่งอย่าเมืออย่าเมืออย่าเมือมานี่มันมาแล้วเอ้ยไอ้ซอมบี้ เอาลูกตู เอาเดี๋ยว ตีมันดิเอาตีโอ้โหตีสโลว์มาก เฮ้ยลืมล็อก อ๋อทำไมมันตียากจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวโคบี้เหลือ60เย็ดเค เฮ้ยแล้วมันวิ่งเร็วด้วยนะ ซอมบี้ดิ โอ้โหลูกตัว <laughs> โคบี้ขอไปด้วย เพิ่งเข้ามาเล่นไม่รู้จัก ได้เสื้อผ้ามาหนึ่งตัวมันคุ้มกับโคบี้ตัวในนี้ไหมเนี่ย ปอบหน่อยครับปอบหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยว bandage มันใช้รักษาได้ปะ รักษาโคบี้อ่ะมันมีบอกนะว่าใช้กับใครมีโคบี้กับอันริงนะครับ โคบี้ฮิวไปครับ เท่าไหร่เมื่อกี้เอ้ยได้10เองเหรอ โคบี้ เอา bandage มันโอ้15 โอเคครับฮิวให้โคบี้ไปตัวเราก็โดนนี่วะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับเรายอมเสียสละเพื่อโคบี้นะ เดี๋ยวอันลิงเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ นั่งก่อนไม่ต้องนั่งมาแล้วใส่เลย คือตัวนี้รู้สึกผมจะยังไม่คล่องนะใช้วุฒมันใช้ยากนะครับ อ๋อมันตีกดคลิกขวาครับ ไอ คลิกขวาแล้วคลิกซ้ายคือเรียกลูกเรามานะครับ เรียกโคบี้อ่ะ ไม่น่าล่ะทำไมผมตีไม่ได้ <laughs> เอ้ยผ้าก๊อตเอาไปทำไอ้นี่ไป ทำแบนเน็ตนะ เดี๋ยวตัวนี้เราเดินหาของไปก่อน เมื่อมึงไปฟังของไปก่อนครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อกระจายข่าว เฮ้ยข้างล่างมีซอมบี้เดี๋ยวอย่าไปดีกว่า อ้ายขึ้นมา เฮ้ยตรงนี้เข้าได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยว ห่วงมาบ้านมันยังไม่ได้ save เลยลืมถ้าตายจะทำไงวะเนี่ย ว่าในนี้มันต้องมีเหรอว่าต้องมีตัวอะไรเอ้ยจะมีตำรวจป่ะ <laughs> สวัสดีคุณตำรวจเอ้ยได้มีของเอ้ยตัวนี้ซอมบี้เขาไม่ได้ครับ เก็บอาหาร อันนี้อะไรวะเนี่ยเปิดได้ครับ เอามีรหัสเอาละครับว่ามันต้องมีรหัสในนี้มันเป็นตู้เซฟ ทำไง จะบอกนะใช้ไม้กระบองตี เฮ้ยมันเสียงดัง โคบี้ทำไมไอ้ตอนแรกไม่ตีช่วย ไม่ฆ่าซอมบี้ช่วยแต่ตอนนู้นวะเนี่ย เอากระสุนมีจำกัดด้วยเหรอ มี5 นัด เอาชิเค ได้ไม้ด้วยนะครับพังด้วยเมื่อกี้ อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะเป็นรหัสผมว่าใช่อ้าวใช่ครับ457เฮ้ยมันต้องมีอะไรในนั้นแน่ เดินต่อไปมีอะไรอีกไหมเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย ขนมอีกแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ คนครับคนว่าต้องเป็นเซเล็กนะ ได้ทานนะครับกับเซเล็กแล้วสครับ ครับทาน เอาแล้วครับมาเปิดตู้เซฟเลยเดี๋ยว457ถ้าจำไม่ผิด4เดี๋ยว open ยังพี่ เลื่อนไปก่อน <laughs> ยัง457โอเคครับ open ได้อะไร จะมีกดค้นอีกเหรอพี่ เฮ้ยได้ ไอตัว แบนเนจใจนะครับกับอาหารปอง ไอกระเป๋าไว้นี่หรอ หิวเท่าไหร่เอ้ยหิว40แต่โอเค ว่าถ้าเรากลับบ้านไปนอนมันน่าจะฟื้นมั้ง <laughs> ฟื้นนี่ฟื้นเลือดให้เรานะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีของเดี๋ยวค่อยมาไล่ล่าไอ้เมืองนี้ต่อเลยดีกว่าผมว่า โคบี้ยิงดิโคบี้ นี่เอ้ยเดี๋ยววิ่งโคบี้วิ่ง มันทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมไม่ไหวเอ้ยโคบี้โคบี้มานี่มานี่จ๋า มานี่เลยตายเนี่ยตุตายเนี่ยลูกตุ เดี๋ยวมัน โอเคครับโอ้โหอ่ะเราไปดอกของไอ้ตู้ด้วยไปโคบี้ โอ้โหต้องปอบทุกทีครับ ผมว่าลูกเรานี่เริ่มจะมีปัญหาในโคบี้ <laughs> มึงไม่วิ่งตามเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยไอ้ตรงนี้ผมจำได้ ถ้าเราไม่รีบกลับบ้านไปนอนนะครับก็คือมันจะเป็นอาการกำเริบอ่ะ แล้วรู้สึกว่าการมาเมืองแต่ละทีเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแบบต้องรอเวลาด้วยป่ะเฮ้ยนี่มาทันครับ โอ้ยแล้วลงวิ่งด้วยมันไม่มีตัววิ่งนะครับกดชิปทีไรนี่แบบนั่งทุกทีเลย เดี๋ยวขอไอ้เชงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผม save ก่อนครับ save เพื่อความปลอดภัยนะครับโอเค let's go หนึ่งวันแรกของเรานะครับเดี๋ยวขอนอนกันเลยแล้วกัน นอนอาหารลด10แล้วก็ไอ้น้ำลด10โอเคไม่เป็นไรครับเราจะพอมีน้ำไม่กิน อะไรวะเนี่ย นอนแล้วก็ตื่นนะครับ2 โมงเช้านี่อาการเรากลับคืนมาแล้วแต่เลือดจะไม่หาย แล้วโคบี้นี่คือต้องกินอาหารด้วย <laughs> โอ้โห ลำบากตัวอีกแล้ว เดี๋ยวไปหาอาหารให้กิน <laughs> เอาของมาก่อนนะผักก๊อตด้วยนะครับอาหารป่อง ไอ้เมล็ดผักเฮ้ยเดี๋ยวของไอ้พวกนี้ผมว่าน่าเอาไป ทำตัวคาบดีกว่านะ มันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยว โคบี้กินข้าวไหม นี่ครับมันมีให้โคบี้ด้วย อันนี้มันฝรั่งเหรอ อันไหนกินได้บ้างวะเนี่ย สุดไปครับ โคบี้มันหิวแล้วมันไม่มีหลอดเลือดเปล่าด้วย ไอ้ตัวเราอะหิว งั้นเราซดด้วยครับอันริง โอเคครับท่านผู้ชมผมว่านะ เราต้อง <laughs> อัพเกรดตัวคราฟแล้วนะ โอเคครับ อัดร็อกเลเวล1เรียบร้อย เอายังเหรอ หรือต้องรอเวลาวะเนี่ย นี่ครับ เอา อัพอย่างเนี้ยตกลง อัพอย่างโอ้นี่คือคลิก เอ้ยจะตีอะไรเสียงดังขนาดนี้ <laughs> โอ้โหตีซะแบบไม่กลัวซอมบี้มาเลยนะ ไอ้ตัวนี้อ๋อนี่เป็น ให้เราติ๊กว่าเราต้องการได้อะไรเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปอัพไอ้นี่ก่อน อัพตัวครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูไอ้โต๊ะพยาบาลด้วยนะ ต้องซ่อมด้วยนะครับ นี่ เสียงดังอีกแล้ว <laughs> โอเคโต๊ะพยาบาลนะเอาสมุนไพรมาทำนู่นนี่นั่นได้นะไอ้หลังบ้านเรานั่นแหละก็คือมาทำสมุนไพร โอ้แล้วคือต้องใช้น้ำด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่น้ำดิไอ้นี่เป็น ตัวนี้ครับ เฮ้ยแล้วขวดนี้มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยแล้วการทำ bandage นี่ทำยากด้วยนี่แค่ โอ้เราต้องพึ่งตัวเองใช่ไหมเนี่ยมันมี craft ในตัวไหมวะ bandage หายากด้วยนะ มันใช้ไอ้ขวดสมุนไพรอะไรต่างๆนานาคือตัวนี้ผมไม่มีนะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้อะ โอ้ตัวนี้ใช้ไม้แพงกับ เหล็กแผ่นนะครับเฮ้ยไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวก็ไอ้ตรงนี้ได้ปะไอ้ที่ต้มอ่ะโอเคครับ ไม่ได้ติ๊กไม่ติ๊ก นี่ครับไอ้ภารกิจเราคือ ให้ <laughs> มาทำไอ้ตัวนี้เพื่อเราจะได้ต้มน้ำนะครับ โอเคจัดไปครับกับข้าวสุกแล้วดิตึ้งเลย <laughs> ต้มน้ำนี่ไอ้น้ำนะครับ น้ำเราต้มได้เลยปะ หรือเอ้ยมันไม่มีเชื้อเพลิงใช่ปะ มีปะ เฮ้ยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเหรอ อ๋อมันเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ <laughs> ทิ้งโอ้โห เฮ้ยต้มปุ๊บเข้ากระเป๋าป้าปั๊บโอเคได้เลยอย่างงี้มันก็ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ขนมนี่มาตลอดเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวผม หรือผมเอาไม่ได้เอาใส่ไว้หรือไม่ได้เก็บ4 ชิ้นเลยครับเอามาจริงอะอะไรวะเนี่ยแท็กเอา เอาออกเอาเข้าอีกกี้มันกินแล้วเพิ่มไอ้นี่เท่าไหร่วะเนี่ย มันกินแล้วมันเพิ่มอะไรเท่าไหร่ กินได้ปะเฮ้ยกินได้นะ ลองกินแล้วกันนะ เพื่ออะไรยังไงวะ นี่ขนมฮาโลวีนนะ เฮ้ย มีผีตามกินแล้วผีตามครับ ผีในวันฮาโลวีน เฮ้ยชี้ ผีตามไปข้างหลังอ่ะเห็นปะ เอาละครับก็โอเคก็สำหรับ undying นะครับเรื่องราวของสองไม่รู้ก็ผมคงต้องขอลาไปตรงนี้แล้วกันครับโอเคเดี๋ยวไว้มาต่อใน part หน้าว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อแล้วก็เมืองที่เราจะไปนี้จะเจออะไรต่อนะครับโอเคก็ part นี้ผมคงต้องขอลาไปตรงนี้แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ